สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับผมเบียร์หนึ่งชายนะครับ Ford ปทุมธานีนะครับผมวันนี้นะครับจะพามาชมรถยนต์ Ford Ranger เป็นตัวท็อปของเรานะครับผม 4x4 นะครับ ตัว Wildtrak ของเรานะครับผมเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับตัวนี้ 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเลยนะครับผมราคานะครับ 1,299,000 บาทนะครับสีพิเศษเพิ่ม 10,000 บาทจะมีสีส้มตัวนี้นะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับแล้วก็ขาวมุกนะครับราคาเป็น 1,309,000 บาทนะครับผมอุปกรณ์ที่ติดมากับรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ด้านหน้าก่อนเลยนะครับบนฝากระโปรงนะครับจะเป็นจมูกทรงฟิตนะครับผมเป็นจมูก2ชั้นนะครับทำสีเดียวกับตัวรถตัดดำด้านนะครับผมติดกาวนะครับ 3M แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับทำให้ชิ้นงานเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับผม กระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับ3มิติฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับไฟ LED 3 จุดนะครับตัวนี้เวลาเปิดไฟหรี่นะครับก็จะเป็นไฟสีส้มนะครับเพิ่มความโดดเด่นในช่วงเวลากลางคืนได้ดีเลยนะครับผม แล้วก็กระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่นะครับเป็นแผงรังผึ้งนะครับทำให้ระบายความร้อนในการขับขี่ไกลๆได้ดีด้วยนะครับผม ตรงข้างหน้านะครับจะมี กล้อง 360 องศานะครับเห็นไหมครับด้านล่างนะครับผมตัวนี้ก็มีกล้องรอบคันให้แล้วนะครับ360 องศานะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟแบบ Matrix LED นะครับผมไฟตัวนี้ชาญฉลาดมากๆเลยนะครับผม เวลาขับรถสวนทางกับรถที่สวนทางกับเรามานะครับผมไฟเม็ด LED ข้างในนะครับผมจะ drop ไฟลงนะครับผมจะทำให้ไม่ไปแยงตารถที่สวนมากับเรานะครับผม เขาจะ drop แค่ฝั่งเดียวเลยนะครับผม แล้วก็ไฟ daylight ตัว C นะครับผมวิ่งกลางวันแบบนี้นะครับขนาดใหญ่ ก็ได้ DNA มาจาก F150 ตัวนอกของพี่เรานะครับผม ไฟตัดหมอกก็เป็น LED แล้วนะครับตัวนี้ Ford เคลมว่า วิ่งสูงได้ถึง 80 เซนนะครับก็สามารถลุยน้ำได้เลยนะครับผม แล้วก็ชายกันชนด้านล่างนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับผมแบบนี้เลยนะ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มนะครับเป็นสีของ Wildtrak เขานะครับแล้วก็มีห่วงลากจูงข้างล่างนะครับ2ห่วงนะครับสำหรับ จูงนะครับใช้งานจูงได้เลยตัวนี้ยึดกับแซสซีนะครับใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับรอบคันเลยนะครับผมตัวนี้เป็นกะระยะถอยเป็นช่วยกะระยะจอดนะครับผมแล้วก็มี ออโต้เบรกนะครับผมเป็นเบรกฉุกเฉินนะครับ เบรกกับรถแล้วก็คนเดินตัดถนนเนี่ยสามารถเบรกให้เลยนะครับผม แล้วก็มีเรดาร์ด้านหน้านะครับเป็นกล่องด้านหน้าตรง ใต้แผ่นทะเบียนนะครับผมตัวนี้ก็ทำงานเป็น Adaptive Cruise Control นะครับคือควบคุมความเร็วคงที่พร้อมรักษาระยะห่างนะครับตัวนี้มากับ Stop and Go ด้วยนะครับผมทำงานร่วมกับ Stop and Go นะครับเวลาขับในเมืองก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับ ซุ้มล้อด้านข้างนะครับเป็นขนาด 5.5 นิ้วนะเป็นแบบไม่มีหมุดนะครับผมตัวนี้ก็เรียบๆสวยๆดีนะครับผมแล้วก็ถัดมาข้างล่างนะครับตัวนี้เราเป็นล้อขนาด 20 นิ้วนะครับผมใส่ออฟเซ็ตลึก 24 นะครับรัดด้วยยาง MT ของเรดาร์นะครับขนาด 33 x 12.5 R 20 ตัวนี้ยกหน้าเพิ่ม 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วด้วยนะครับผมแต่ผมต้องเรียนลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้าใส่ล้อ MT แล้วก็ออฟเซ็ตลึกแบบนี้นะครับผมซุ้มจะติดนะก็เลยต้องตัดแต่งซุ้มนิดนึงนะครับผม ตัวนี้โช้คอัพเป็นโช้ค 2.0 monotube แล้วด้วยนะครับขนาด กระบอกโช้คจะใหญ่ขึ้นนะครับเป็นแก๊สผสมน้ำมันแล้วนะครับผม แล้วก็เป็น bi-turbo นะครับคีบสัญลักษณ์ bi-turbo นะครับผม ตัวนี้ก็มีร่องระบายอากาศให้แล้วนะครับผม กุญแจของเรานะครับเป็นกุญแจ smart key นะครับผมก็สามารถนะครับล็อกรถด้วยวิธีสัมผัสนะครับผมจากด้านนี้นะ เห็นไหมครับเขาก็จะพับกระจกให้ไฟฟ้าอันนี้ตั้งค่าได้นะครับแล้วก็คล้องจากด้านในนะครับมีแถบแม่เหล็กเพื่อปลดล็อกนะครับผมตัวนี้มี ไฟเลี้ยวจากกระจกมองข้างให้แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็มีกล้อง 360 องศานะครับผมแล้วก็มีไฟส่องพื้นนะครับเวลาจอดรถในโรงรถหรือว่าที่มืดๆนะครับผมก็ส่องพื้นเรานะครับให้เห็นว่ามีงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าสิ่ง แปลกปลอมหรือเปล่านะครับทำให้เราไม่เหยียบด้วยนะ กระจกมองข้างนะครับของเรามี blind spot ด้วยนะ เห็นไหมครับจะมีตัวเตือนถ้ามีรถมาจากด้านหลังที่มุมอับสายตาจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับผม แล้วก็ราวหลังคาของเรานะครับผมตัวนี้ Ford เคลมว่าสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง300กิโลกรัมนะครับก็จะเห็นว่าสายแคมปิ้งเนี่ยเอาเต็นท์ขึ้นไปกางนอนกันได้เลยนะครับผมแต่เวลาขับรถนะครับจะเอาของไป turn เนี่ย ผมแนะนำนะครับว่าประมาณ70กิโลกรัมพอนะครับเพราะว่ามันเป็นแรงลมต้านนะครับผม บันไดข้างนะครับเป็นบันไดแบบใหม่นะครับผม มีวัสดุกันลื่นนะครับผมแถบกันลื่นแล้วก็ชายบันไดเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับสีบรอนซ์แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัว Wildtrak นะ roll bar หลังกันบ้างนะครับ roll bar หลังเนี่ยเราก็ออกแบบใหม่นะครับสังเกตจะมีร่องนะครับผมตัวนี้ Ford ก็ออกแบบมาใหม่เพื่อให้ลูกค้านะครับได้รัดของใช้งานได้จริงเลยนะครับผมก็ ใช้งานได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับ Ford เราออกแบบมาใหม่นะครับวิศวกรออกแบบ ชุดช่วงล่างใหม่นะครับผมเอาโช้คอัพวางนอกคัสซีนะครับผม เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับผมมิติตัวรถเราจะใหญ่ขึ้นฝั่งละ5เซนติเมตรนะครับผมทำให้เกาะถนนได้ดีนะครับควบคุมได้ง่ายนะครับขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ฐานล้อกว้างรถใหญ่ขึ้นนะครับสัมภาระเนี่ยก็ใส่ได้เยอะขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็โช้คหลังของเรานะครับเป็นโช้ควางไขว้นะครับวางทะแยงกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาการเข้าโค้งเวลาเลี้ยวเนี่ยทำให้กระชับมากขึ้นด้วยนะครับผม แล้วก็บันไดจากด้านข้างนะครับผมก็สามารถเหยียบขึ้นไปหยิบของจากด้านในได้นะครับเพราะว่าบางทีเราเปิดกระบะท้ายไว้ใช่ไหมครับแล้วมีของวางยาวมาอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถหยิบของจากด้านหลังได้ก็เหยียบขึ้นด้านนี้เพื่อไปสัมผัสได้ไปจับของได้เลยนะครับผม ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED เต็มระบบแล้วนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับตัวจับ blind spot ให้ด้วยนะครับผม ฝากระบะท้ายนะครับของเราออกแบบมาใหม่นะครับผมตัวนี้ก็ปั๊มคำว่า Ranger ลงในแผ่นกระบะแล้วนะครับผมไม่ได้ติดสติกเกอร์แล้วนะ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับด้านบนนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกตรงที่3นะครับผมก็ย้ายจากหัวเก๋งนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับทำให้เห็นง่ายขึ้นนะ ตัวนี้ครับที่โลโก้มีกล้องถอยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์เริ่มทำงานตั้งแต่1.80 เมตรนะครับก็ สามารถนะครับเห็นได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะครับผม ตัวนี้มีเตือนถอยจากด้านหลังด้วยนะครับเวลามีรถจะวิ่งตัดมาจากด้านหลังนะครับผมก็มีเบรกช่วยให้ด้วยนะครับผมระบบดีมากๆเลยนะครับ Wildtrak ตัวท็อปของเรา เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างครับ ภายในนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับแผงประตูด้านข้างเป็นหนังแล้วก็คอนโซลเป็นหนังหมดแล้วนะครับผมสไตล์ Wildtrak ก็จะเดินตะเข็บสีส้มนะครับแบบนี้เลยนะครับผมมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มือจับประตูด้านข้างเนี่ยเราเปลี่ยนมาอยู่ด้านนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะ แล้วก็พวงมาลัยของเรานะครับเป็นไฟฟ้าแบบ 100% นะครับตอนนี้มี Ford เจ้าเดียวนะครับที่ใช้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับจะแปรผันตามความเร็วนะครับเวลามีความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยจะเบามากๆแต่เวลามีความเร็วก็จะหน่วงเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับผม แอร์แบ็กมีถึง7จุดนะครับมีคู่หน้านะครับมีม่านข้างด้านหลังแล้วก็ที่หัวเข่าให้นะครับผม ตรงนี้นะครับจอแสดงผลนะครับเป็นแบบดิจิตอลหมดแล้วภาษาไทยด้วยนะครับใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผม ไฟหน้านะครับเป็นตั้งค่าออโต้ได้นะครับผมทำงานพร้อมกับไฟนำผลออโต้นะครับตัวนี้มี auto high beam ให้ด้วยนะครับก็คือการใช้งานเนี่ย ออโต้อัจฉริยะหมดเลยนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้นะครับมี cruise control พร้อม Adaptive นะครับรักษาระยะห่างแล้วก็ Stop and Go ให้ครบเลยนะครับแล้วก็มี Lane Keeping นะครับป้องกันการเปลี่ยนเลนตัวนี้เป็นกล้องแบบใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า Ford เขาบอกว่าตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์กล้องใหม่นะครับผมก็จะตรวจจับนอกจากเส้นปะที่แต่ก่อนต้องใช้เส้นปะตัวนี้ไม่ต้องใช้เส้นปะนะครับสภาพแวดล้อมนะครับผมจับหมดเลยนะครับผม จอกลางนะครับเป็นจอขนาด12นิ้วครับลอง จอกลางเป็นจอขนาด12นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto โดยที่ไม่ต้องเสียบสายเหมือนตัวก่อนแล้วนะครับผมก็สามารถดึง map ขึ้นไปที่จอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับผม Air Auto นะครับอิสระแยกซ้ายขวานะครับสามารถแบ่งอุณหภูมิฝั่งกันได้เลยนะครับผม แล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายนะครับแท่นชาร์จ wireless นะครับผม USB-C นะครับแล้วก็ USB มีใช้งานได้หมดเลยนะครับผมเกียร์เป็นอัตโนมัติ10 สปีดนะครับผม ตัวนี้นะครับช่วงเปลี่ยนเกียร์จากสั้นขึ้นนะครับ smooth มากขึ้นนะครับผม แล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับพร้อมออโต้โฮนะครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับ4คูณ ขับเคลื่อน2ล้อ high ขับเคลื่อน4ล้อ high ขับเคลื่อน4ล้อ low นะครับมีให้ครบเลยนะสามารถปรับได้ถึง6โหมดนะครับผม ครบมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับได้8ทิศทางพร้อมกับแอร์หลังมีครบเลยนะครับผม ระบบที่ผมกล่าวมาเนี่ยใช้งานได้ อย่างปลอดภัยนะครับในตัวท็อปตัวนี้นะครับไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับแพ็กเกจเราถือว่ามาให้แบบจุกๆแล้วนะครับแพ็กเกจของเขาตัวนี้จะมีเพิ่ม 5,000 คือเป็นแผ่นกันกระแทกนะครับหรือว่าลูกค้าไม่รับซื้อได้นะครับตรงนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลตัว Ford Ranger ตัวท็อปของเรานะครับผม 4x4 ราคาสีพิเศษนะครับ 1,309,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมฟีเจอร์ที่มากับตัวรถนะครับค่อนข้างที่จะครบมากๆแล้วนะครับผมใช้งานได้จริงนะครับผมแล้วก็ช่วยความปลอดภัยช่วยการขับขี่ได้เยอะมากๆเลยนะครับผมแล้วก็โปรโมชั่นนะครับผมที่ตกแต่งทั้งหมดเนี่ยผมดูแลให้นะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจโปรโมชั่นหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลการใช้งานตัวรถนะครับผมก็ทักหาเบียร์ได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผมขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมารับชมนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ